พี่สาวคนสวยค่ะอย่าง Selena Gomez นะคะ งานนี้ค่ะขอรับบทเป็นเจ๊ดันนะคะ คือเธอค่ะเป็นหนึ่งในทีมพากย์นะคะของการ์ตูนแอนิเมชันชื่อดังค่ะ อย่าง Hotel Transylvania นะคะ ของสังกัด Sony Picture Animation ค่ะ ซึ่งก็มีมาหลายภาคแล้วนะคะ และก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในอเมริกาค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็เห็นเธอค่ะมาโพสต์นะคะ โปรโมทลงใน IG แล้วก็ IG Story ของเธอด้วยนะคะ ซึ่งก็จะได้ยินนะคะกันว่ามีเพลง How You Like That ของ Blackpink อยู่ในนั้นค่ะ เรียกว่าเรื่องนี้นะคะสร้างความตื่นเต้นนะคะให้กับเหล่าบรรดา Blink นะคะ แล้วก็แฟนคลับของเธอเป็นอย่างมากค่ะ และมันนะคะก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ แต่เป็นความตั้งใจของเธอนะคะ ซึ่งก็มีแฟนคลับของเธอค่ะ ออกมากล่าวนะคะว่าเซเลน่านี่แหละที่เป็นคนขอให้โปรดิวเซอร์นะคะใส่เพลง How You Like That ของ Blackpink เข้าไปค่ะ เป็นเพลงประกอบในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เรียกว่าเป็นพี่สาวยืนหนึ่งค่ะ เรื่องงาน support Blackpink นะคะ อีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ หลังจากที่พวกเธอนะคะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ ในเพลง Ice Cream ใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ดังนะคะกระหึ่มไปทั่วโลกแล้วนะ มาคราวนี้ค่ะก็มีโมเมนต์ดีๆนะคะ แบบนี้ออกมาให้ดูด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นเจ๊ดันเลยเนาะก็ดีใจค่ะที่มีการ support กันนะคะ หลังจากที่เคยร่วมงานกันนะคะ ก็มีมาอย่างต่อเนื่องนะคะให้เห็นค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารให้ดูนะคะ เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะ ที่เพลงของ Blackpink ค่ะ ได้ไปปรากฏนะคะในการ์ตูนแอนิเมชัน Hotel Transylvania ค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า